การรับประทานงาคู่กับถั่วธัญพืชต่างๆนะคะ ช่วยลดอาการอักเสบภายในร่างกาย มีสรรพคุณช่วยการแก้ขัดต่างๆ เช่น ขัดตามข้อ ปัสสาวะขัด ห้า สมุนไพรแก้อาการปวดเข่า หนึ่ง ขมิ้นชัน ขมิ้นชันถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นเลิศค่ะ ที่สามารถบรรเทาอาการปวดเข่าได้เป็นอย่างดี เนื่องจากสรรพคุณของขมิ้นชันนะคะ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดได้ค่ะ สอง ขิง สำหรับอาการปวดเข่าที่ไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะคะ การรับประทานน้ำขิงนะคะ จะช่วยลดอาการอักเสบภายในร่างกาย และยังช่วยบรรเทาอาการปวดได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ขิงยังสามารถช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนได้ดีเช่นกันค่ะ สาม เอ็นอ่อน เอ็นอ่อนนะคะ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเนี่ย ที่มีสรรพคุณที่ใช้ในการรักษากระดูกและเอ็น แก้เส้นตึง ช่วยให้คลายเส้น และยืดเส้นเอ็นค่ะ สี่ หญ้าขัดมอน หญ้าขัดมอนนะคะ เป็นสมุนไพรตระกูลขัด มีสรรพคุณช่วยการแก้ขัดต่างๆ เช่น ขัดตามข้อ ปัสสาวะขัด ลดอาการปวด รักษาอาการปวดเมื่อย กระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ ห้า งา งานะคะ ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญ คือ แคลเซียม และฟอสฟอรัส การรับประทานงาคู่กับถั่วธัญพืชต่างๆนะคะ ยิ่งจะทำให้ได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อความแข็งแรงของกระดูก เพราะว่าสรรพคุณของงาเนี่ยเป็นยาบำรุงกระดูกค่ะ
หากใครมีอาการหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาความรู้ใหม่ๆของเรานะคะ